ค่ะวันนี้ก็กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องน้องนิชาพระบ้านนะคะ สนใจติดต่อนะคะ โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ 0979924572 นะคะพี่ๆจ๋ามีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ ก็แอดไลน์กันเข้ามาหรือโทรมาสอบถามกันได้นะคะ พี่ๆอยากได้รูปเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาสอบถามนะคะพี่ๆวันนี้นะคะก็มีพระบ้านพระเหมานะคะ สวยๆนะคะ หลากหลายรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆรายการละ 200 บาทนะคะ พี่ๆจ๋ารายการละ 200 บาทนะคะพระบ้านพระเหมานะคะ สวยๆทุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆรายการละ 200 บาทมีค่าจัดส่งบ้านละ 50 บาทนะคะ พี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนนะคะ ทักทายมาหาน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆพระบ้านพระเก่านะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆ EP นี้นะคะ ก็เป็น EP ที่ 179 นะจ๊ะพี่ๆ EP ที่ 179 นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ รายการที่ 1 เป็นพระเก่าไม่ทราบที่นะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพระเก่าไม่ทราบที่นะคะ รายการที่ 1 นะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการที่ 1 นะคะ เป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ 1 นะคะ สนใจนะจ๊ะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 2 รายการที่ 2 เป็นพระปิดตานะคะ ของหลวงปู่ยิ้มนะคะ เนื้อผงคลุกรักนะคะ พี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ของหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะ พี่ๆจ๋าพระปิดตาเนื้อผงคลุกรักนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่2นะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อเก่าถึงยุคแบบนี้นะคะ พี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่2นะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่3รายการที่3นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ของพิมพ์เป็นพิมพ์ปั้นนะคะ ของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ รายการนี้นะคะ พระปิดตาเก่าๆโบราณนะคะ ของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะพี่ๆสนใจนะจ๊ะแบ่งปันได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ พระปิดตาเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ ราคาแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่3นะคะพี่ๆรายการที่3นะคะพี่ๆพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ รายการที่3นะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่4รายการที่4เป็นพระปิดตานะคะ ของหลวงปู่รอดวัดโคนอนนะคะ รายการนี้นะคะ พระปิดตาไม้แกะเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆพระปิดตาไม้แกะเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ ของหลวงปู่รอดวัดโคนอนนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆเลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เนื้อแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเนื้อเก่าแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่รอดวัดโคนอนนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่4นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่4นะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆต่อมารายการที่5รายการที่5เป็นรูปถ่ายนะคะ พร้อมตะกรุดนะคะของหลวงพ่อมุ้ยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรูปถ่ายพร้อมตะกรุดของหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะคะพี่รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่5นะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่5นะจ๊ะพี่ๆสนใจนะคะ มีรูปถ่ายหลวงพ่อมุ้ยแล้วก็ตะกรุดของหลวงพ่อมุ้ยนะคะเลี่ยมกรอบมาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเอาไปขึ้นคอของใช้งานกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่6รายการที่6เป็นพระเนื้อดินเก่าไม่ทราบที่นะคะพระเนื้อดินเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆไม่ทราบที่นะคะเก่าๆเก็บๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆสนใจนะจ๊ะแบ่งปันน้องได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนก็แบ่งปันน้องได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นพระเนื้อดินนะคะเก่าๆโบราณโบราณไม่ทราบที่นะคะ รายการนี้นะคะเลี่ยมกรอบแบบเปิดมาให้พี่ๆเอาไปขึ้นคอกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆเอาไปขึ้นคอของใช้งานกันได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่6นะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่7รายการที่7เป็นนาคปกสุโขทัยลพบุรีนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ ของชาวลพบุรีเก่านะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจนะคะ แบ่งปันได้เลยนะคะพระเก่านะคะพระเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆราคาแบ่งปันได้เลยนะคะ มาอุดหนุนน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆมาอุดหนุนน้องนิชากันได้เลยนะคะเป็นอันนี้เป็นนาคปกนะคะ รายการนี้เป็นนาคปกของลพบุรีนะคะ เก่าสนิมแดงนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นเนื้อสนิมแดงเก่านะคะ รายการที่7นะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่8รายการที่8นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่นะคะ วัดเชิงเลนนะคะ รายการนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ เป็นพระปิดตาพิมพ์ใหญ่ของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อเก่าถึงยุคแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเนื้อเก่าถึงยุคแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ สนใจรายการไหนก็สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่8นะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่9 รายการที่ 9 เป็นพระแหวกม่านนะคะ รายการนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะคะของหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นของหลวงพ่อกวยวัดโคสีตารามนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นพระพิมพ์แหวกม่านนะคะ ของหลวงพ่อกวยวัดโกสิตารามนะคะพี่ๆเนื้อตะกั่วนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะพี่ๆสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆแหวกม่านนะคะ ของหลวงพ่อกวยเนื้อตะกั่วนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 9 นะคะพี่ๆต่อมารายการที่ 10รายการที่ 10 เป็นพระนางพญาเนื้อดินนะคะ รายการนี้เป็นพิมพ์สังคตินะจ๊ะพี่ๆเป็นพระพิมพ์สังคตินะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพระนางพญานะคะ เนื้อเก่าถึงยุคแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสนใจนะจ๊ะรายการนี้เป็นรายการที่ 10 นะคะพี่ๆเป็นพระนางพญาเนื้อดินพิมพ์สังคตินะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 10 นะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่ 11 รายการที่ 11 เป็นพระรอดนะคะ รายการนี้เป็นพระรอดซุ้ม เขาเรียกว่าพระรอดซุ้มเกาะ อ๋อเขาเรียกว่าพระรอดกุวัดมหาวันนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 11 นะคะพี่ๆสนใจนะคะเก่าๆถึงยุคแบบนี้เลยนะคะพระรอดกุมหาวันนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 11 นะจ๊ะสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่ 12 นะคะพี่ๆรายการที่ 12 เป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการนี้นะคะ พระซุ้มกอกำแพงเพชรนะคะ พี่ๆเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเนื้อเก่าถึงยุคแบบนี้เลยนะคะ มีคราบความเก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะจ๊ะพี่ๆเนื้อเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 12 นะคะ พี่ๆจ๋าสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ รายการที่ 12 นะคะพี่ๆสนใจรายการไหนก็ทักทายได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ 13 รายการที่ 13 เป็นหลวงพ่อปานนะคะ รายการนี้นะคะเป็นพิมพ์ขี่นกนะคะพี่ๆหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะคะพี่ๆรายการที่ 13นะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนก็ทักทายน้องนิชาได้เลยนะคะพี่ๆหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่นกนะคะ เนื้อเก่าถึงยุคแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆสนใจนะจ๊ะแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่ 13 นะคะพี่ๆต่อมารายการที่ 14 รายการที่14นะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ ปี2485นะจ๊ะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ เก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ สนใจนะจ๊ะแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่14นะคะพี่ๆรายการที่14นะคะ หลวงพ่อจงนะคะ ต่อมารายการที่15รายการที่15นะคะ รายการนี้นะคะเป็นพระหลวงพ่อโสธรนะคะ เหรียญหล่อนะคะ รายการที่15นะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ปี24664หรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจนะคะพี่ๆนี่นะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเหรียญเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่15นะจ๊ะพี่ๆรายการที่15นะคะ ต่อมารายการที่16รายการที่16นะคะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะคะ ออกวัดสวนส้มนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆนะแบบนี้เลยนะคะ ปี2501นะจ๊ะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อลุ่งนะคะ ออกวัดสวนส้มนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้โบราณโบราณเลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆแบบนี้รายการที่16นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่16นะจ๊ะพี่ๆสนใจรายการไหนก็ทักทายได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่17รายการที่17นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ รายการนี้นะคะ เหรียญหลวงปู่สุขถือไม้เท้านะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ สนใจนะคะ ของเป็นของวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะพี่ๆสนใจรายการนี้นะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่17นะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่17นะคะ เป็นเหรียญของหลวงปู่สุขถือไม้เท้านะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะจ๊ะพี่ๆปี2521หรือเปล่าไม่แน่ใจนะจ๊ะพี่ๆมันไม่ค่อยเห็นชัดเจนนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ แต่เก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เป็นรายการที่17นะคะพี่ๆจ๋ารายการที่17นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสนใจรายการไหนก็ทักทายกันได้เลยนะคะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะ 0979924572 นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ อยากได้รูปเพิ่มเติมก็แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการละ200 บาทนะจ๊ะพี่ๆ EP นี้นะคะ รายการละ200 บาท มีค่าจัดส่งบ้านละ50 บาทนะคะพี่ๆจ๊ะสนใจรายการไหนก็ทักทายได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่18 รายการที่ 18 นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะ รายการนี้นะคะ เนื้อเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆของหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะ สนใจนะคะแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะ เหรียญหล่อนะคะ ของหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 18 นะจ๊ะพี่ๆรายการที่ 18 นะคะ ต่อมารายการที่ 19 รายการที่ 19 เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ รายการนี้นะคะ เหรียญน้ำเต้านะคะ ของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ มีคราบความเก่าของเหรียญแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆเป็นเหรียญของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 19 นะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าต่อมานะคะ รายการที่ 20รายการที่ 20 นะคะ เป็นรูปหล่อนะคะของอาจารย์ฟั่นนะคะ รายการนี้นะคะ ฐานมีแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆฐานแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆรูปหล่อโบราณโบราณนะคะ ของอาจารย์ฟั่นนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้โบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆรูปหล่ออาจารย์ฟั่นนะคะ อาจารโลนะจ๊ะพี่ๆรายการที่ 20 นะคะ เนื้อเก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 20 นะคะ พี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 21 รายการที่ 21 นะคะ เป็นรูปเหมือนนะคะ พิมพ์ปั้นนะคะ ของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆโบราณมีคราบความเก่าแบบนี้นะคะ พี่ๆของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ สนใจนะจ๊ะแบ่งปันได้เลยนะคะ พี่ๆแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ สนใจรายการไหนก็สายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ รายการที่ 21 นะจ๊ะพี่ๆรายการที่ 21 นะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 22 รายการที่ 22 นะคะ รายการนี้ไม่ค่อยจะชัดเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากน่าเจ้าของเดิมน่าจะเคยผ่านการใช้งานมาแล้วนะจ๊ะพี่ รายการที่ 22 เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทาเกอเดียวนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเลี่ยมกรอบมาให้อย่างดีเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่พระปิดตาหลวงพ่อทาเกอเดียวนะคะ รายการนี้นะคะ วัดพะเนียงแตกนะคะ รายการที่ 22 นะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการที่ 22 นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆรายการที่ 22 นะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 23 รายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ รายการนี้นะคะ วัดกำแพงนะจ๊ะพี่ๆเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ ราคาแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะเหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะรายการที่23นะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่23นะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่24รายการที่24นะคะเป็นพระเนื้อผงรูปเหมือนนะคะของหลวงพ่อทองสุขวัดโพธิ์ทรายทองนะคะรายการนี้นะคะเนื้อเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเนื้อเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะของหลวงพ่อทองสุขวัดโพธิ์ทรายทองนะคะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะเป็นพระผงรูปเหมือนนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่24นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่24นะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่25รายการที่25นะคะพี่ๆเป็นพระพิมพ์เสียนแหลมนะคะของหลวงปู่จีนวัดท่าราชนะคะรายการนี้นะคะเนื้อเก่าๆแบบนี้มีคราบความเก่าแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆของหลวงปู่จีนวัดท่าราชนะคะรายการนี้นะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตานะคะเสียนแหลมนะคะของหลวงปู่จีนวัดท่าราชนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่25นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่25นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่26รายการที่26เป็นพระเลี่ยงลำพูนนะคะรายการนี้นะคะสวยๆเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆพระเลี่ยงลำพูนนะคะเนื้อเก่าๆถึงยุคแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจนะคะแบ่งปันกันได้เลยนะคะพระเลี่ยงลำพูนนะคะรายการนี้นะคะเก่าๆเก็บๆแบบนี้นะคะพี่ๆสนใจนะคะรายการที่26นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่26นะคะสนใจรายการไหนก็ทักทายได้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่27รายการที่27นะคะเป็นพระอุปคุตนะคะถือดอกบัวนะคะพี่รายการนี้นะคะเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆฐานแบบนี้นะคะเก่าๆเก็บๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะพี่พระอุปคุตถือดอกบัวนะคะรายการนี้เป็นรายการที่27นะคะพี่ๆพระอุปคุตถือดอกบัวของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่ๆเนื้อสำริดเก่าโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่27นะจ๊ะพี่ๆสนใจนะคะแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่28รายการที่28นะคะเป็นพระกุวัดท้ายตลาดนะคะรายการนี้นะคะเป็นพระพิมพ์เจดีนะคะกุวัดท้ายตลาดนะคะรายการที่28นะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเนื้อเก่าๆถึงยุคแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจนะจ๊ะแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะรายการที่28นะคะสนใจรายการไหนก็ทักทายได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ 29 รายการที่ 29 เป็นพระร่วงหลังรางปืนนะคะ รายการนี้นะคะเป็นเนื้อสนิมแดงพิมพ์เล็กนะจ๊ะพี่ๆเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระร่วงหลังรางปืนนะคะ พิมพ์เล็กสนิมแดงนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ รายการที่ 29 นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 29 นะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ 30 รายการที่ 30 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์ 5 ชายเปียกทองนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะเลี่ยมกรอบแบบเปิดมาให้พี่ๆเลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะเลี่ยมกรอบมาอ๋อไม่ได้กรอบเปิดกรอบโบราณโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าเลี่ยมกรอบโบราณโบราณแบบนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ 5 ชายเปียกทองนะจ๊ะพี่ๆสนใจนะจ๊ะแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการละ 200 บาทมีค่าจะส่งบ้านละ 50 บาทนะจ๊ะพี่ๆสนใจรายการไหนก็ทักทายได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่ 30 นะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 31 รายการที่ 31 นะคะ รายการนี้นะคะเป็นพระเนื้อชินนะคะ กุวังเพิ่มขอนแก่นนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ ไปทางโซนอีสานบ้างนะคะพี่ๆจ๋าเป็นพระกุเก่าโบราณโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆสนใจนะคะ แบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันกันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ 31 นะจ๊ะพี่ๆเป็นพระเนื้อชินนะคะ กุวังเพิ่มนะคะ ของขอนแก่นนะจ๊ะพี่ๆจ๋าของขอนแก่นนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการที่ 31 นะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 32 รายการที่ 32 เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการนี้นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ เตารีดเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ของหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อทองเหลืองนะคะ พิมพ์ปั๊มซ้ำนะคะ รายการนี้เป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะพี่เนื้อทองเหลืองเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ 32 นะคะพี่ๆรายการที่ 32 นะคะ สนใจนะจ๊ะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ 33รายการที่ 33 เป็นพระปิดตานะคะ รายการนี้นะคะเป็นของหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะพี่ๆพระปิดตาพุงป่องนะคะ ของหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะ สวยๆแบบนี้เลี่ยมกรอบมาให้แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเลี่ยมกรอบแบบเปิดมาเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 33 นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ 33 นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่ 34 รายการที่ 34นะคะ รายการนี้นะคะเป็นพระขุนแผนนะคะ พิมพ์เถาวัลย์เลื้อยนะคะ ถักลวดเรียบกรอบเลี่ยมกรอบมาแบบนี้นะคะพี่ๆถักลวดเก่าๆโบราณโบราณนะคะ พระขุนแผนเถาวัลย์เลื้อยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่34นะคะพี่ๆวัดบ้านกลางนะคะ เก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าขุนแผนถักลวดนะคะ เถาวัลย์เลื้อยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆวัดบ้านกลางนะคะ รายการที่34นะจ๊ะพี่ๆสนใจนะคะ แบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่35รายการที่35เป็นพระลีลานะคะ ข้างหลังเป็นเขาเรียกว่าเข็มสุพรรณบุรีนะคะพี่รายการนี้นะคะ พระลีลาหลังเข็มสุพรรณบุรีนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระลีลาเก่าๆโบราณโบราณนะจ๊ะพี่ๆสนใจนะคะ แบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้นะคะพี่ๆราคาแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่35นะคะพี่ๆต่อมารายการที่36รายการที่36เป็นพระท่ากระดานน้อยนะคะ รายการนี้นะคะ เนื้อเก่าๆถึงยุคแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆพระท่ากระดานน้อยนะคะ รายการที่36นะจ๊ะพี่ๆสนใจนะคะ แบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆพระท่ากระดานน้อยนะคะ พี่ๆรายการที่36นะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่37รายการที่37นะคะ เป็นพระหลวงพ่อโตนะคะ กุวัดป่ามะม่วงสุโขทัยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สุโขทัยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจนะจ๊ะแบ่งปันได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่37นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่37นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆต่อมานะคะ รายการที่38รายการที่38นะคะ รายการนี้นะคะเป็นพระธาตุมะปรางนะคะกำแพงเพชรนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นพระธาตุมะปรางกำแพงเพชรนะคะ เนื้อดินเก่าๆแบบนี้นะคะเลี่ยมกรอบโบราณโบราณมาเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะเลี่ยมกรอบโบราณโบราณแบบนี้มาเลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันได้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ พระธาตุมะม่วงนะคะ กำแพงเพชรเนื้อดินนะคะ รายการที่38นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่38นะคะ ต่อมารายการที่39 รายการที่ 39 เป็นพระหูยานนะคะ รายการนี้นะคะ พระหูยานเนื้อชินเงินลพบุรีนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพระหูยานลพบุรีนะคะ สนใจนะจ๊ะแบ่งปันได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าแบ่งปันกันได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 39 นะคะพี่ๆรายการที่ 39 สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการสุดท้ายและท้ายสุดนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการสุดท้ายและท้ายสุดของวันนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นตะกรุดหนังกระเบนนะคะ ของหลวงพ่อน้อยวัดคงคารามนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆแบบนี้นะคะ ไม่ค่อยพบเจอนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ น้องไม่ค่อยพบเจอเลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้นะคะ รายการที่ 40 นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการสุดท้ายและท้ายสุดนะคะ พี่ๆสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าอยากได้รูปเพิ่มเติมก็แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ น้องนิชาพาบ้านนะคะ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกรายการเลยนะคะ สนใจนะคะ จะแอดไลน์มาหรือจะโทรเบอร์มาก็ได้นะคะ 0979924572 นะคะพี่ๆจ๋าแอดไลน์ก็ได้โทรเบอร์ได้อยากได้รูปเพิ่มเติมก็แอดไลน์กันมานะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกรายการเลยนะคะ ฝากมาอุดหนุนน้องนิชาด้วยนะคะ พี่ๆใน EP 179 นะคะ รายการละ 200 บาทนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการละ 200 บาทมีค่าจัดส่งบ้านละ 50 บาทนะจ๊ะพี่ๆสนใจรายการไหนก็ทักทายกันได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนทักทายน้องนิชากันได้เลยนะคะพระบ้านพระเหมาสวยๆทุกรายการนะคะ พี่ๆส่งโดยขนส่งไปรษณีย์ไทยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารับรองพระตรงปกแน่นอนนะคะ พี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะ น้องต้องขอกราบลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ